เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนมีคนวันนี้วันนี้แถวแถวพี่แถวแถวพี่มีคนชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
หน้าต่างหน้าต่าง
เวกับระเบิด โอ้ย
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลัง
พี่หมาช่วยพี่หมาช่วยอยู่ไหนอยู่ไหน บนเขาบนเขา สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Real Life Gamer โอ้โห skin ปืนเป็นมังกรไฟได้อย่างสวย หุยกระเป๋าปีกของดีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นกระเป๋าปีกอย่างสวยอะ แพ็คแฟชั่นมนุษย์ชิบะสุดเท่เดี๋ยวพี่บ่าแต่งตัวให้ดูก่อนหุยนี่ไงเป็นชุดเลยเป็นไงชิบะบล็อกบล็อกอูหน้าพี่บ่าเป๊ะๆเลยอะเห็นไหมหน้าเหมือนกันเลยอะ <laughs> เฮ้ยชุดชิบะอย่างสวยอะคนดูกิจกรรมนี้แต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้เท่านั้นห้ามพลาดโอ้โหเอาใจคนรักชิบะสุดๆเอ้ยไป มุ่งหน้าไปยังเขตหลับไว
ปลอดภัยครับ
อ๋อปลอดภัยปลอดภัยโอเคขอโทษที <laughs> มา เฮ้ยมีคนลงมา มีคนลงตาม เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนมีคนวันนี้วันนี้แถวแถวพี่แถวแถวพี่มีคนชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
หน้าต่างหน้าต่าง
เวกับระเบิด โอ้ย
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลัง
นี่อยู่ข้างหลังพี่เออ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 ไม่ได้เลยพี่ของเต็มตัวเลยดิเมื่อกี้ โอเค thank you ครับ ของพี่ยังอยู่ไหม
อยู่ครับแน่นอน
โอเคโอ้เอ้ยของของมันดีกว่าเอาของมันดีกว่า เออ เออดิ เอาดิ เมื่อกี้มันห่วงมองแดนอยู่ไอตัวข้างบนน่ะพี่ก็เข้าไปยิงมาดี
What?
เฮ้ยคุณเจอคนเจอคนทุกคนเจอคนข้างหลัง
พบศัตรูแล้ว
เสื้อสีเหลืองเสื้อสีเหลือง นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่หลังเสา เออ
ว้าว
นี่เฮ้ยเราเรา
Double kill.
หมาหมด
เราเริ่มได้พลังมาจากทีมแล้วเราเริ่มมีออร่าแล้ว เฮ้ยกำข้างหลัง
พี่หมาระวังนะ
นี่
พบศัตรูแล้ว
นี่เรียบร้อย เออนี่
Triple kill.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราโหใช้เล่นนะเนี่ย อีกห้าตัวอีกห้าตัวเอ้ยได้ไง
บนเขาเหรอ
บนเขาบนเขาใครใครโดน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 
ปั๊ม แดน
พี่หมาช่วยพี่หมาช่วยอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห
บนเขาบนเขา
พบศัตรูแล้ว
ใช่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 กำลังไปกำลังไป
มันมีไอ้ดอทบนบนฟ้าพี่โตบนฟ้าเลย
มาแล้วพี่ทักเลย
มีตัวมีตัวบนฟ้าอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนพี่ไม่ใช่เพื่อนพี่
เฮ้ยเวรกรรม
Quadra kill.
ในบ้านพี่หลัง
โอ้ย เวรกรรมเยอะจังวะเดี๋ยวหลายตัวจัด <laughs> โอ้หลายตัวเกินไม่เป็นไรได้ที่สองแล้วโอ้เสียดายเนอะนิดเดียว